ชิ้นสุดท้ายแฟนเหรอ
โอ้ย
น่ากลัวมาก
ไงจ๊ะเบบี
อื้อ
แล้วคือหน้าอ้นมากเลย ไงจ๊ะเบบี
โอ๊ย
โอ้ย แกมันควรจะเป็นฉากโรแมนติกปะ
ซิทคอมเฉย
อืมไม่เป็นไรอะค่ะ
ลองชิมน้ำลำไยปะ ของเจลลี่อ่ะ
ชิมชิมชิม ชิมสิ โอ้ยไม่ดี
คือน่ากลัว ขอโทษจะหันกล้องให้ดูว่าหน้ามันน่าตลก หนูขอโทษครับพี่ เดี๋ยว ผมขอโทษครับพี่ ผมขอโทษครับพี่
คือมันตั้งใจ
ไม่ใช่
คือมันตั้งใจ
ผมขอโทษครับพี่ผมจะหันกล้องเฉยๆครับพี่
ตั้งใจ ฉันไม่ให้อภัยนายหรอก
ผมขอโทษครับพี่
นายทองหยอด
ผมขอโทษครับพี่
นายจะไม่ได้รับโอกาสที่สอง
ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่
ถามฝอยทอง ฝอยทองเมื่อกี้ทองหยอดตั้งใจไหม ฝอยทอง ฝอยทองหลับไปแล้ว
ปล่อยทองหยับแล้ว ผมขอโทษครับพี่ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่
ฝอยทองเอาหลอดมาทิ่มคอค่ะทุกคน
ทองหยอด
ปล่อยท้องอยู่นี่
ทองหยอดละโอเค
ชื่อทองหยอด
ทองหยอดทองหยอดโทษโทษ
ทองหยอด
ทองหยอดทองหยอดโทษโทษ
งง สะดุ้งเลยหลับอยู่
ทองหยอดเอา
เอาฝอยทองมา
หลอด
ผมขอโทษครับพี่
โทษโทษโทษ
ผมขอโทษครับพี่
ฝอยทองกล ฝอยทองยังไม่หลับแต่กลแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ยงง
ขำกล้องสั่น
อ้าวอยู่ดีก็โดนเออ
เพื่อนฉันอะมันแบบคือมันแบบ ในคณะมันมันชอบตั้งชื่อให้กันใหม่อะเหมือนแบบเบียวบอท เหมือนคนเล่นบอทอะเข้าใจปะ
จะหยุดดิ
อืม
เพื่อนตั้งชื่อให้ฉันว่าจีด้า เข้าปะ
อุ้ย
จีด้าค่ะ เข้าปะ
อุ้ยสวย
เข้าปะ
สวยสวย
แต่ฉันให้เพื่อนตั้งให้เดี๋ยวฉันกลับไปถาม
โอเคได้
พรุ่งนี้นะฉันกลับมาบอก
ฉันจีดากอน เธอล่ะ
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 อะไรอ่ะ
ฉันจีดากอน
เธอชื่ออะไร
ขอเท่
จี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 
Baby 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 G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  baby baby อันตรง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 
ใช่ต้องเรียกให้หมด
G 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 baby baby baby
นี้ ถ้าไม่เรียกให้หมดนี่ไม่หาย
All the gay ตัวบันจำปนตรง
เธอเป็นใครเอาอย่างงี้ฉันคือยู
ใช่ใช่ฉันเป็นไข่
ฉันเป็นยุนอา
เอาฉันก็รู้จะบอกว่าฉัน
อ้าว
เอาเหมือนกัน
เธอเป็นยุนอามินเอ้ย
งั้นฉันเป็น สันสนีก็ได้
สามี
สันนี
สามีตีตา
โอ้ยฉันเป็นหลาน
เอ้า
หลาน
อ๋อเป็นซันนี่ พี่เนยขอทรงก้านกล้วยหน่อย
เหมียวทำดิ
มันเช็ดมันฉีดสเปรย์ไว้อะ
เชสปี
มันไม่ได้ไงมันแบบปุ้งแบบปุ้งปุ้ง
เอาน้ำแร่มาฉีด
No no please no no ไม่ฉันห่วงหน้ามายิ่งกว่าสิ่งใดบนโลก
แล้วปล่อยให้ฉันเป็นการกล้วยอยู่คนเดียวว่ะ
ฉันจะเป็นชบาแก้วไง
มางั้นเธองั้นเธอจับงั้นเธอจับเลย งั้นเธอจับการกล้วยไป
ไม่ฉันห่วงหน้ามาไม่ ดูดิมันแข็งเลยอะเพราะว่าฉันฉีดสเปรย์ไว้ โอ้พี่เน่คือทารุณกรรมเวอร์ วายวายเสียงวาย ก็น่ารักดี ต้องติดตรงน้อย มีหูเป็นช้าง
มีหางเป็นชู้
อุ้ยมันก็น่ารักเหมือนกัน
จริงหรือว่าเราทำทรงนี้ไป two shot ดีอะ
ทุกคนอยากเห็นไหมคะ ก้านกล้วย เอาไว้สกรีนเสื้อไง มันมีเสื้อพี่หวีพี่จี้เลย
จริง มา
Yes yes
คือมันก็น่ารักเนอะแบบเป็น
นี่คือแบบ
ก้านแก้วชบาก้า
สเปรย์มหัศจรรย์เวอร์ทุกคนนี่มันก็
Yes
yes หนูจะมาสาธิตการพูดคำว่า yes เอ้ยเคยสาธิตยังวะ
ทำทำ
มันมีแบบ yes อย่างนี้
ไลฟ์ครั้งที่แล้วไง
yes อย่างนี้กับ yeah อย่างนี้
แกว่าไงนะ
ใช่ มันคือที่คณะฉัน
ว่าไงนะ
มันจะมี yes yeah ใช่ ถ้าเรา ถ้าเราแบบได้ไปกินข้าวอย่างนี้แบบว่าอาจารย์ปล่อยแล้วจะ yes ถ้าแบบลงทะเบียนเรียนทันละ yeah อย่างนี้ทุกคน
เย้
yeah
เย้
อย่างนี้ใช่ถูกต้อง เป็นเด็ก เจซี
เย้
ได้แล้ว
อะไรเนี่ย
ถูกต้อง
เย้
โอ้ยชอบผมดีไหม กลิ่นมันฟาดเลยอะ
เย้
อืมเอ้ยแต่มันก็ คือตรงนี้มันไม่มีกลิ่น
เย
ใช่ แล้วผม้ยังแห้งอยู่เลยอะหนูเป็นคนผมแห้ง
ผมยังแห้งอยู่เลย
แบบเป็นคนผมแห้งอะทุกคนแต่มันกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะ
อ๋อ
ทุกคนเห็นไหมคะ
เย้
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 คือแบบฉันอยากผมสีดำเหมือนเดิม
yes yes yes
ถ้ายืนอยู่อะมันจะเป็นอย่างนี้
เหมือนน้องจินเลยอ่ะเหมือนเลนนี่กับน้องจินเลย
ถ้ายืนอยู่อะมันจะ yes อย่างเงี้ยแบบ yes
yes
yes โอ๊ย
Yes เจอกับฉัน
เจอกับเธอ แล้วคือไม่เห็นเลยเนี่ย
yes
โอ้โห
เอ้ยมันเต้นยังไงนะ
อุปสรรคมากมายที่ผ่านเข้ามา
โอ้โห โอ้ยเสียวน้องว่า
รู้จักแต่ทวิตเตอร์อุ้ยไม่ได้มันเป็น X วันนี้เราจะติดเทรน
X
X ไหมนะ
ใช่
ทุกคนปัดให้เราติดเทรน X กันบ้างนะคะ
ไม่ตอนแรกอะฉันคิดว่าตอนที่เราขึ้นเทโมอะโอ้โห มันต้องติดเทรน X แน่
เออจริง ฉันก็คิดว่าแบบเราอยากจะติดเทรน X บ้างทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้
น่ากลัว
เน่ปาล์มเทรน X
ๆขอขอเทรน X
เออ ขอแบบ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เอ็กซ์ ดอท คอม แฮชแท็ก เน่ปาล์ม เทรน X
What? What? What?
What
What?
I wanna be on trend X
เทรน X เออคือแบบคิดว่า
Trend X โอ้ยง่วงเลย I wanna be on trend X Trend X
ไม่ได้มีความติดเอง
ติด X เราเป็นสาว
ติด trend X
X นั่นแหละ
Please
Please
ช่วยด้วย
มาเลย
Don't be in love with someone น่ากลัว เติมลิฟต์ดิเติมลิฟต์ยังไม่ติดเลย
เออ
เติมลิฟต์ยังไม่ติดเทรน X เลย
เอ อ
งั้น
โห
ทำไม
เราเติมใหม่
โห
เราเติมใหม่
เออ
โห
ต้องเติมใหม่ให้ดูดันกว่าเดิม
โปมาก
ไอ้กิน
แกอย่าคิดลึกนะ เพราะเทรน X มันแบบมันไม่ได้
มันคือโดโจโมโจคาซ่าเฮาส์ ดูบาเบียง
ตอนไหน
live action ไง
อ๋อดูแล้ว
โดโจโมโจคาซ่าเฮาส์อะ
อ๋อ ไอ้บ้านแปลกอะนะ
What?
บ้านบ้านเคนอะ
Wash คืออะไรอ่ะ
บ้านของเคน
อืม
ตอนนี้เลย
โดโจโมโจคาซ่าเฮาส์
เติมใหม่สิ คืออันนั้นไม่ได้ตั้งใจจะเติมค่ะ คือฉันทำหมีเว้ย แล้วไอ้เหมียวก็ ไอ้เหมียวก็
ก็ฉันคิดว่าเธอจะหลบ
ฉันก็คิดว่าเธอจะหลบไง
อ่ะ จบ
จบ
จบที่จู
จบที่ไม่ได้จูบเลยแค่แบบ
อ๋อ
บึ๊บ
เบ๊ะ
เออ แล้วก็คือ slow กันแบบสกุชี่อ่ะ
จริง
I'm super slow super slow.
Make your mind make your
เดี๋ยวก็
ฮะ
เดี๋ยวมาแล้วก็หมดร้านโลกนะ
โอ้ยหมาล่ามันไม่หนีไปไหนแล้ว
ไม่คือ ถ้าสมมติว่าเธออยากกินหอย
อ๋ออันนั้นนะ
ที่ได้บอกว่ากินหอยมันได้เยอะดี มันคุ้มดี หอยคือมันเป็นถาดอะ
อ่า
แล้วก็มีหอยลายเยอะๆอะ
ไม่ก็คือตอน
เออ
อืม
นั้นไปกินกับไอเหมียวสองคนแล้วงงว่าแบบทำไมถาดนั้น
ใครมันจะกินหอยเออ
เออ ก็เลยลองหยิบมากิน
เออ แล้วมันเอาบอกเออมันคุ้มดีมันได้เยอะมาก
เออ มันมันได้เยอะดี
ได้หอยเยอะ
กี่บาท ถาดกี่บาท
สี่สิบป่ะตอนนั้น
ไม่แน่แล้วแต่ร้าน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม แต่ก็ได้อยู่แต่ว่าฉันไม่ชอบกินหอย
แล้วหอยมันได้เยอะดี จริง
คือกินแต่สแกลลอปหอยเชลล์
เอ้ยแต่มันมีนะ บางร้าน
กินแบบย่างเนยกระเทียม
นางนั่งสมาธิจริง
ชีส yes.